พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรม1ทิโมธีบทที่2ข้อที่8บันทึกว่า เหตุฉะนั้นข้าพระเจ้าปรารถนาให้ผู้ชายทั้งหลายอธิษฐานในที่ทุกแห่งด้วยใจบริสุทธิ์ปราศจากโทโสและการเถียงกัน ข้อคิดจากพระวจนะ หลักการอธิษฐาน 1. เราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้ทุกที่ ทุกเวลา ทุกแห่ง ทุกสถานการณ์ 2. เราต้องอธิษฐานด้วยใจบริสุทธิ์ ท่าทีหัวใจภายในถูกเคลียร์ให้เรียบร้อย 3. เราต้องอธิษฐานด้วยปราศจากอารมณ์โกรธ โมโห หรือการทุ่มเถียงกัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ